สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 16 มกราคม 2566 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันลอตเตอรี่ออกนะครับ แต่ว่าเราในฐานะที่เป็นคนที่นักลงทุนที่มีโอกาสกว่านะครับ เราก็มาดูเรื่องของหุ้นกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เซ็ตบวกอยู่ 5.64 จุดนะครับ
อันดับแรกกดมาที่สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม ปรับเพิ่ม ปรับแก้ไขความคมชัด เลือกขั้นสูง แล้วก็เลือก 720p นะครับ ท่านก็จะได้ความเร็วสูงสุด และหน้าตามันก็จะชัดแบบนี้นะครับ อย่าลืมปลดเพิ่มเสียงนะครับ กดครับ กดเพิ่มเสียงของเครื่องมือของท่านก่อนนะครับ
อยู่ที่ 1,687.37 จุด ซึ่งจริงๆทิศทางของวันนี้เซ็ตจะต้องลง แต่ว่าตอนนี้ก็คือ sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็เข้าใจว่ายังมีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อ เราก็จะไปสแกนดูหุ้นขนาดเล็กกันนะครับ ว่าในหุ้นขนาดเล็กนั้นมีตัวไหนที่ยังพอที่จะลงทุนได้ พอจะทำกำไรได้ในระยะนี้นะครับ เราก็มาดูว่าเราจะใช้ condition อะไรนะครับเราใช้การสแกนจากตลาดเซ็ตแล้วก็ตลาด MAI นะครับ แล้วก็ราคาตั้งแต่ 0 ถึง 1 บาท คือสแกนอยู่ใน 0 ถึง 1 บาทนี่มีกี่หุ้น มีกี่ร้อยหุ้นก็ให้สแกนออกมาถ้ามีEMA 200 วันนะครับ EMA 2 วันนะครับขออภัยนะครับ EMA 2 วันมากกว่า EMA 10 วันนะครับ 2 วันต้องมาก่อน 10 วันนะครับ แล้วก็มากกว่า 0 นะครับ แล้วก็ต้องมีตัว RSI นะครับ ที่เป็นจังหวะขาขึ้นหรือพุ่งนะครับ ก็คือ 70 ขึ้นไปถึง 100 ก็คือมันต้องเป็นจุด overbought ขึ้นไปนะครับ เราจะทำกำไรระยะสั้นจากหุ้นขนาดเล็กนะครับ ซึ่งได้ condition แบบนี้เราก็กด save แล้วกด run screen ขึ้นมา ก็จะได้หุ้นมา 6 ตัวดังนี้นะครับ เราก็จะใส่ indicator เข้าไปเพื่อพยากรณ์กันนะครับ ว่าแนวโน้มของเขานั้นเป็นยังไงนะครับ ตัวแรกเราจะใส่ indicator ที่เรียกว่า linear regression นะครับ เพื่อดูจุดสูงสุดของเขานะครับ ว่าตัวนี้ยังมีจุดสูงสุดจุดต่ำสุดยังไงนะครับ คือหลังจากที่เขาขึ้นไปสูงสุดแล้วเขาจะลงตัวยังไง เขาจะย่อตัวยังไงต่อไป ตัวหนึ่งที่ดูว่าเขาจะขึ้นพอหรือยังหรือยังไม่ขึ้นไม่พอก็ต้องเป็น Bollinger Band นะครับดูว่าตอนนี้เขาอยู่ด้านบนกึ่งกลางของ Bollinger Band หรือเปล่า แล้วเราก็มาลบตัวเส้น EMA 2 วันที่สแกนออกไปเราก็เปลี่ยน 10 วันให้เป็น200วันนะครับ เพื่อดูจังหวะของราคาของปัจจุบันของเส้น200วันว่าอยู่ตรงไหนนะครับสำคัญคือต้องตัวนี้นะครับ คือปกติเราสแกนแบบนี้ไม่ได้ คือหมายว่าเราจะสแกนเส้น200วันทีเดียวเลยไม่ได้นะครับเขาจะต่ำกว่าเส้น200วัน เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นจังหวะบอกว่าราคานั้นนะครับ มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปชนเส้น200วัน แล้วก็พุ่งดิ่งลงมานะครับ จังหวะนี้ก็คือเป็นจังหวะสูงสุดลงมาต่ำสุด ต่ำสุดขึ้นไปสูงสุด แล้วก็จะลงมาต่ำสุด ถ้าเกิดเขาไม่ sideway ต่อไป ประเด็นก็คือว่าเขาจะต้องรักษาจังหวะให้ Sideway ออกด้านข้างเพื่อเปลี่ยนแนว ให้ราคาของ linear regression นั้น sideway ขึ้นไปแบบนี้ก็ถือว่าตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นในการเริ่มทำกำไร แล้วก็จุดจบของขาลงนะครับ น่าจะเป็นจุด number 5 ของขาลงนะครับสำหรับ AKR นะแต่ว่าเราจะยืนยันด้วย time frame week นะครับว่าเขาจะทำกำไรได้อย่างไร ถ้าเราดู time frame week ก็จะเห็นว่าเขา sideway ด้านข้างแล้วมีโอกาสที่จะทำกำไรขึ้นไป แล้วก็ดูจากเส้น200วันก็คือเขาย่อพุ่งผ่านแล้วก็พุ่งขึ้นไปบนเหนือเส้น200วัน ก็มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปที่ราคา 1.12 แต่จะขึ้นไปได้ทั้งนี้ทั้งนั้นราคาเซ็ตต้อง sideway ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 1,680 กว่าๆขึ้นไปต้องไปประมาณ 1,700 จุด ราคาถึงจะไปที่ 1.21 เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องมาประจวบเหมาะพอดีซึ่งกันและกัน อันนี้คือ time frame week นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราดูถ้าเกิดเราจะเก็งกำไรก็คือเข้าในจังหวะปัจจุบัน จังหวะปัจจุบันก็เหมือนกับจังหวะที่ค่อยๆกลับตัวเองแล้วก็พุ่งขึ้นไปเปลี่ยนทิศทางคือเข้ามาเป็นจังหวะที่ 5 แล้วนะครับ ก็คือเป็นจุด สุดท้ายของการเคลื่อนตัวนั่นเองก็คืออาจจะเป็น 1 เป็น 2 เป็น 3 เป็น 4 เป็น 5 ลงมาตรงนี้เป็น 5 เป็นจุดต่ำสุดของเขานะครับพอ 5 เสร็จก็เป็น 1 เป็น 2 เป็น 3 เป็น 4 เป็น 5 เป็น 5 พุ่งขึ้นไปนะครับเป็นจังหวะแบบนี้นะครับท่านลงทุนต้องพิจารณาดูดีๆนะครับเพราะทุกการลงทุนนั้นมีความเสี่ยง ยังไงท่านต้องเชื่อใจตัวเอง อย่าเชื่อใครแม้กระทั่งเชื่อ channel นี้อย่าเชื่อนะครับ นอกจากท่านจะได้ดูและรับชมแล้วก็วิเคราะห์ไปด้วยตัวท่านเองนะครับจังหวะนี้จะเป็นจังหวะถัดขึ้นไป เราจะต้องดู MACD นะครับในการประกอบดู MACD เทียบกับตัว RSI นะครับ ตอนนี้ RSI ก็คืออยู่ที่ 71 นะครับ แล้วก็ MACD อยู่เหนือเส้น Signal นะครับ แล้วก็รอแค่ volume เข้านะครับ คือถ้ามี volume เข้าตัวนี้ก็จะมี indicator พร้อมมูลก็คือเป็นจังหวะ Sideway up ขึ้นไปสำหรับ AKR นะครับ ถัดมานะครับ SAM นะครับ SMA นะครับ SAM ก็ ดูท่าทางก็จะเป็นจังหวะที่ 5 เช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นจังหวะ จบจังหวะขาลงนะครับ แล้วราคาก็พยายามยืนเหนือเส้น200วัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดยังคง sideway ด้านข้างไปทางนี้นะครับ ราคาของ Linear Regression ก็จะ กลับเปลี่ยน แล้วก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นไปนะครับ จาก RSI ขึ้นไปเกิน Overbought แล้วก็ราคา MACD อยู่เหนือเส้น Signal นะครับ แล้วก็มี volume เข้า ถ้ามี volume เข้าราคาก็ยังคง sideway ต่อไป แต่ตอนนี้ราคา SAM เริ่ม ไม่มี volume เข้า จาก indicator ทุกตัวเราก็จะเห็นว่ายังคงจะเป็นจังหวะ sideway up จะเป็นจังหวะให้ค่อยๆทำกำไร ถ้า ท่านพิจารณาขายด้านบนแถวๆนี้ก่อน ตัวนี้ท่านต้องลองพิจารณาดูดีๆนะครับท่านลงทุนครับ อย่าเพิ่งเชื่อ channel นี้ ปกตินะครับ pattern ของราคาก็คือ เมื่อมีเวลาเทียบกับ ราคาไปทางขวามือเป็นแบบ Infinity ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ Linear Regression นะครับ แล้วก็ตามที่สูงสุดจะลงไปต่ำสุด ต่ำสุดจะขึ้นไปสูงสุด สูงสุดก็จะลงมาต่ำสุด เพราะฉะนั้นจังหวะสูงสุดตรงนี้ก็จะค่อยๆ sideway ลงมาต่ำสุด ท่านก็รอรับที่ linear regression ต่ำสุด ก็คือทำจังหวะทำกำไรในจังหวะที่2นะครับ ก็คือตอนนี้เขาอยู่จังหวะอันแรกก็คือจังหวะกำไรสูงสุดให้เทขาย แล้วก็รอไปลงไปรอเข้าที่จังหวะที่ 2 ที่เขาอยู่จังหวะต่ำสุด อันนี้ก็เลยให้ท่านทราบแบบนี้ท่านนักลงทุนควรจะทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการใดๆ หรือจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ท่านนักลงทุนก็ต้องใช้วิจารณญาณเยอะๆนะครับ ดูคลิปนี้ท่านจะต้องดูคลิปมาก่อนหน้านะครับ ถึงจะทราบว่าในการดูในการทำกำไรของเรานั้นจะต้องทำกำไรยังไงนะครับ ถัดมาอีกตัวนะครับ BROOK นะครับ BROOK ลักษณะเช่นเดียวกันนะครับ คือลักษณะของเขาก็คือเป็นลักษณะของการจะพุ่งขึ้นไปชนเส้น2ร้อยวันแล้วพอชนเสร็จก็ย่อตัวลงมาท่านก็รอรับที่ประมาณจุดต่ำสุดของ linear regression นะครับ มันก็จะสวิงขึ้นไปนะครับการขึ้นลงของราคาจะลงมาต่ำสุดที่กรอบ linear regression ล่างสุด แล้วก็จะขึ้นไปที่ linear regression สูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็ยึดหลักแล้วก็ใช้ pattern ในการขึ้นลงของราคานะครับ เมื่อต่ำสุดลงต่ำสุดก็จะขึ้นไปสูงสุด สูงสุดก็ลงมาต่ำสุด ต่ำสุดก็จะขึ้นไปสูงสุด สูงสุดก็ต้องลงมาต่ำสุด เป็นแบบนี้ให้ระลึกไว้เป็นพื้นฐานนะให้เข้าใจไว้นะครับว่าราคาของหุ้นจะเป็นเช่นนี้ จนกว่าถ้าตรงนี้สามารถเปลี่ยนทิศทางได้นะครับ เอา sideway up ขึ้นไปแล้วสามารถเปลี่ยนทิศทางของ linear regression ใน sideway up ขึ้นไป นี่ก็คือจุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นในการทำกำไร ท่านก็ต้องอดทนกัดฟันถือนะครับ อันนี้คือ BROOK นะครับ ถัดมานี้เป็นทิศทางของ TRC นะครับ TRC ก็เริ่มมีทิศทางวนขึ้นมาแล้วก็ราคาก็พยายามจะพุ่งขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ก็คือว่าตอนนี้ก็คือเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ตรงเหนือเส้น200วันนะครับ เป็นจังหวะขาขึ้น RSI อยู่ที่ 79 นะครับ แล้วก็พุ่งขึ้นไปนะครับ MACD ก็พุ่งขึ้นไป volume ก็เข้าเข้าออกออกนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็ยื่นตัวย่อตัวตามจังหวะ แล้วเขาก็ค่อยๆ sideway ลงมาชนเส้น2ร้อยวัน แล้วก็อาจจะ sideway กลับขึ้นไปเมื่อชนเส้น2ร้อยวัน เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ท่านจะทำยังไง ท่านก็แค่รอให้ลงมาที่เส้น2ร้อยวันนะครับ ท่านก็รอเข้าที่ 0.29 นะครับ แล้วมันจะดีดกลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าจังหวะของเขานั่นคือ sideway up เพราะนั้นเขาจะยก low ทำ new high ยก low ทำ new high นะครับ แล้วก็ยก low แล้วก็ทำ new high ลักษณะของ TRC จะเป็นเช่นนี้นะครับ ถือว่าตัวนี้มีโอกาส turnaround ได้ แต่ว่าก่อนที่จะ turnaround ก็ต้องราคาต้องลดลงไปก่อน ก็อาจจะรอรับที่ 0.29 แล้วมันจะเด้งกลับขึ้นไปเมื่อชนเส้น200วันนะครับ นี่คือเทคนิคในการที่มองราคาของ TRC ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับ ก่อนที่ท่านจะ ลงทุนนะครับ ท่านเก็งกำไรท่านก็ต้องวิเคราะห์ให้ดีๆนะครับ ดูจากการขึ้นลงของราคา ถัดมานะครับ GEL นะครับ GEL นี่เป็นจังหวะใดนะครับ จังหวะของ GEL ก็ พุ่งขึ้นไปอย่างกระฉูดนะครับ มี volume เข้ามาอย่างหนาแน่นนะครับ มี volume เข้ามานะครับ ล่าสุดมี volume เข้ามา MACD พุ่งขึ้นไปเหนือเส้น Signal เหนือเส้น zero นะครับ แล้วก็ RSI พุ่งขึ้นไปที่ 77 แล้วก็ยืนเหนือราคาเส้น2และวันนะครับ ตัวนี้จะทำยังไงต่อไป ตัวนี้ก็เป็นลักษณะของการเปลี่ยนก็คือพุ่งขึ้นไปแล้วจังหวะของหุ้นก็ยังคงมีโอกาส sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะนั้นราคาก็พุ่งขึ้นไปต่อได้ถ้า มี volume เข้ามานะครับ ถ้าเป็นหุ้นแบบนี้ราคาจะอยู่ที่ราคาที่ volume นะครับ ก็เพราะนั้นตัวนี้ เราดูก็คือว่าตรงนี้ก็คือมันขึ้นไปสูงสุดของเขาแล้ว เขาก็จะค่อยๆ sideway down ลงมา มาชนเส้น2และวันแล้วก็พุ่งขึ้นไปใหม่อีกรอบหนึ่ง ตัวนี้เราก็รอช้อนที่ตรงเส้น2และวันนะครับ เพื่อทำกำไรถ้ามันเด้งคืนขึ้นไปนะครับ เราต้องดูก่อนนะครับว่ามาชนเส้น2และวันแล้วมันจะเด้งหรือเปล่า ถ้ามันไม่เด้ง มันหลุดลงมาเราก็ต้อง cut ออกนะครับ นี่คือจังหวะของการทำกำไรในหุ้นตัวเล็กขนาดเล็กนะครับ ทุกท่านต้องจับตาดูให้ดีๆนะครับ ถ้าเกิดเขายังคง sideway down ลงมาทะลุเส้น2และวันก็หมดสิทธิ์ที่จะทำกำไรนะครับท่านต้อง cut out ออกไปนะครับ แต่โดยปกติทั่วไปของราคาหุ้นนะครับ เมื่อมาชนเส้น2และวันมันต้อง ดีดสวิงตัวเองกลับขึ้นไปที่ เส้น linear regression ด้านบนนะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับตัวสุดท้ายคือ UPA นะครับ ตัวนี้หลังจากที่รอคอยมานานนะครับ เขาก็กำลังทะยานกลับเข้ามาในกรอบของ ราคาก็พยายามจะพุ่งทะลุขึ้นไป ตอนนี้ก็คือ ceiling อยู่ที่ประมาณ 0.29 นะครับ แต่ว่าราคาปัจจุบันอยู่ที่ 0.26 แต่นะครับ แต่ถ้าเป็นในวันพรุ่งนี้ราคาจะเป็นยังไงครับ เพราะว่า น่าจะมีโอกาสที่จะขึ้นต่อ เพราะว่าแท่งเทียนมีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง ราคาในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นราคาประมาณ 0.26 พุ่งขึ้นไปถึง 3.3.3.31 3.32 0.32 นะครับ 0.3 0 0.03 นะครับ 0.30 นะครับ โทษทีนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะ MACD ชี้ขึ้นนะครับ แนวโน้มยังคงชี้ขึ้นนะครับ แต่ว่าราคาขายวันนี้เริ่มมีเข้ามานะครับ สีแดงคือราคาขาย เพราะฉะนั้นแต่ว่าถ้าเราดูจากแท่งเทียนก็จะเห็นว่ามันมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปในวันพรุ่งนี้นะครับ ถ้าเกิดท่านที่ ดูราคาเป็นนะครับ ดูแท่งเทียนเป็น ก็จะประเมินได้ว่าถ้าเปิดราคากระโดดขึ้นมานะครับ ก็มีการเปิดกระโดดขึ้นมา อันนี้เป็นจุดสังเกตที่1นะครับ เปิดขึ้นมาเป็นสีเขียว ในวันถัดไปราคาจะต้องบวกเพิ่มขึ้นไป นี่คือจุดที่1นะครับ จุดที่ 2 ถ้าเปิดขึ้นมาแล้วมีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง ในวันพรุ่งนี้ก็มีราคาที่จะเปิดเท่าตัวให้เข้าเท่าเดิมและราคาขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ อันนี้คือข้อที่2นะครับ คือจุดที่ 2 ที่จะบอกว่าราคาถัดจะมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นไป จุดที่ 3 ก็คือ indicator ต่างๆนะครับชี้ขึ้นนะครับ มีแนวโน้มว่าจะมีราคาบวกขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้เข้าใจว่าเขาวันนี้ ceiling มันอยู่ที่ 0.29 นะครับ แต่ในวันพรุ่งนี้เขาจะเมื่อ ceiling มันใกล้เข้ามา ceiling ก็จะขยายขึ้นไปอีก 10 กว่าเปอร์เซ็นต์หรือ 20-30%นะครับ เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปต่อ เพราะฉะนั้นแต่ว่าถ้าเกิดท่านอยากทำกำไรก็คือเส้น2ร้อยวันจะเป็นจุดบอกว่าจะขายนะครับ ก็คือจุดเส้น2ร้อยวันที่จุดสูงสุดตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ก็ราคาก็จะไปที่เส้น2ร้อยวัน หรืออาจจะทะลุมีการย่อตัวลงมานะครับ หลังจากทะลุขึ้นไปก็จะมีการย่อตัวลงมา เพราะฉะนั้นราคามันจะไม่เกินเส้น2ร้อยวันนะครับ อันดับแรกก็คือมันจะพุ่งขึ้นไปทะลุก่อนแล้วก็ย่อตัวลงมา แล้วก็ค่อยพุ่งขึ้นไปทะลุใหม่นะครับ แต่ว่ามันจะ sideway อยู่แถวนี้นะครับ คือมันจะพุ่งขึ้นไปทะลุเส้น2ร้อยวัน แล้วก็ย่อตัวลงมา แล้วก็ sideway ประมาณนี้เพื่อเปลี่ยนแกน linear regression ให้ sideway up ขึ้นไป ถ้าเกิดท่านทนถือได้นะครับ ถ้าเกิดท่านทนถือตัว UPA ได้ เขาก็จะค่อยๆตอบแทนให้กับนักลงทุนนะครับ ท่านใดที่ถือมานานนะครับ ทนถือมานานต้องทนถือต่อไป ทนถือต่อไปอีกเล็กน้อย เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นในการทำกำไรนะครับ เป็นจุดแรกเริ่ม แต่ว่ามันก็เหมือนกับจุดสุดท้ายของการทำกำไร เพราะว่ามันเป็นจุดสูงสุดของการทำกำไรนะครับ เราจะทำยังไงดี เราจะขายเลย หรือว่าเราจะถือต่อไปนะครับถ้าท่านเป็นนักลงทุนที่เก๋าเกมนะครับ ท่านก็อาจจะต้องทนถืออีกสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าราคามันจะค่อยๆ ย่อตัวลงมาก่อน แล้วก็จะพุ่งขึ้นไปใหม่นะครับ โดยเทคนิคราคานั้นนะครับตัวนี้ก็คือว่ามันขึ้นไปแล้วมันก็ย่อแล้วมันก็ขึ้นไปแล้วมันก็ย่อแล้วมันก็ขึ้นไป นี่คือทิศทางของเทคนิคราคา sideway up ราคามันก็จะ sideway ขึ้นไปแบบนี้ ถ้าเกิดท่านมันเป็นไปได้มันจะทำแบบนี้นะครับ คือมันจะขึ้นไปแล้วมันจะย่อ แล้วมันก็จะขึ้นไปแล้วก็จะย่อแล้วก็ขึ้นไป ถ้าเกิดท่านทนรอได้นะครับ ราคาก็จะไปตอบแทนให้ท่านที่ราคาไปดู weekly นะครับว่าเขาจะไปที่เท่าไหร่ weekly ก็บอกว่าจะไปที่ 0.52 เพราะฉะนั้นจากจุดนี้นะครับ แล้วก็แท่งเทียนต้องดูแท่งเทียนปัจจุบันด้วยนะครับว่าแท่งเทียนของ time frame week ปัจจุบันก็คือเขาเป็นแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนะครับ หมายความว่า week ถัดไปนั้นมีโอกาสที่ราคาจะเสมอตัวแล้วพุ่งขึ้นไป อันนี้เราต้องทนอดทนเป็น week เลยนะครับ คือถ้าเกิดเขา มีราคา มีแท่งเทียนไส้เทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ตรงนี้ ราคาใน week ถัดไปก็จะเปิดกระโดดขึ้นไปแบบนี้ ท่านต้องอดทนให้ได้นะครับ ตอนนี้ราคาเริ่มกลับคืนขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าเรามองเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะมัน overbought ขึ้นไปแล้วนะครับ sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้นราคาก็ย่อตัวลงมา แต่ว่ามันจะเป็นจังหวะของการขึ้นไปแล้วก็ย่อลงมา แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ย่อลงมาขึ้นไปย่อลงมาแบบนี้นะครับ เป็นขั้นบันไดขึ้นไปนะครับ ก็ขอให้เป็นเช่นนั้นนะครับ ขอให้เราวิเคราะห์ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นราคาจะกลับขึ้นไปที่ 0.52 ราคาสูงสุดที่ กำไรของช่วงนี้ของจังหวะนี้นะครับ ของจังหวะนี้ก็คือจะเป็นจังหวะ 0.52 มันก็จะขึ้นไปแล้วก็ย่อ แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ย่อ ขึ้นไปแล้วก็ย่อ แล้วก็ขึ้นไป ถึงเป้าหมายของเรา time frame week นี่ก็นะอีกนานนะครับ ประมาณอีกหลายเดือนนะครับ กว่าจะไปถึง 0.52 มีเงินเย็นหรือว่าทนถือได้หรือกัดฟันทนถือได้หรือเปล่าครับ ก็ต้องถามตัว นักลงทุนเองนะครับ ทุกอย่างท่านอยู่ที่การวางแผน การทนนะครับ การอดทนถือให้ได้กำไรนะครับ ท่านมีความอดทนพอหรือเปล่า แต่ในระหว่างนั้นมันจะพิสูจน์ด้วยการย่อตัว ทำให้เหมือนน่ากลัวนะครับ ก็จะขึ้นไปแล้วก็ย่อตัวลงมาโอ้ยหลังจากที่ฉันได้กำไรทำไมฉันไม่ขายนะ แล้วฉันทำยังไงดีนะ ง่ายๆเลยนะครับ แก้ด้วยการขายที่มันขึ้นไปสูงสุด มันจะพุ่งขึ้นไปสูงสุดตรงนี้ท่านก็ขายตรงนี้ แล้วก็รอจังหวะ 2 ถ้ามันลงมาตรงนี้ก็ซื้อ แล้วมันขึ้นไปท่านก็ขาย ลงมาท่าน ก็ซื้อ ขึ้นไปท่านก็ขาย ปรับเปลี่ยนเทคนิคให้มันทันต่อช่วงต่อยุคต่อจังหวะ ตรงนี้ท่านก็ได้กำไรยังไงสัก คือมันท่านต้องพิจารณาแล้วก็วางแผนให้ดีนะครับ ว่าท่านจะเข้าตรงไหนแล้วออกตรงไหน เข้าตรงไหนแล้วออกตรงไหน จังหวะการขึ้นสูงสุดหรือยังอะไรพวกนี้ แต่ว่าประเด็นสุดท้ายก็คือว่าท่านเข้าออกบ่อยๆนี้ ท่านก็จะไปเสียค่าตรงเยอะ ยกเว้นว่าท่านมี หุ้นเยอะๆนะครับ ท่านก็ไม่ต้องเสียดายอะไรทั้งสิ้นนะครับ ถ้าเกิดขึ้นแล้วออกเข้าแล้วออกนี่มันจะไปเสียค่าตรง ท่านต้องพิจารณาตรงนี้เยอะๆด้วยนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับท่านนักลงทุนครับ ชวนท่านนักลงทุนมีความซื้อขายให้ถูกต้องตามจังหวะช่วงระยะเวลา ก็เลยให้ท่านนักลงทุนท่านได้พิจารณาเยอะๆนะครับ เพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ท่านจะได้ท่านจะเสียท่านก็อยู่ที่การวางแผนล่วงหน้าของตัวท่านเองนะครับ ก็กราบเรียนให้ท่านได้เข้าใจนะครับท่านนักลงทุนที่เคารพครับ สำหรับคลิปนี้เราก็อยากจะฝากให้ท่านกดแชร์กด Subscribe กดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเราก็กราบขอบคุณสำหรับท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามา เราก็ยังคงเปิดรับตลอดเวลานะครับ สมาชิกตอนนี้ก็ประมาณ 50 กว่าท่านสำหรับตัว Channel นี้นะครับ ก็วิงวอนสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมกลับมาสมัครสมาชิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะดูแล้ว ท่านอาจจะห่างไกลจากการทำกำไร แต่ว่าถ้าเกิดท่านมองให้เห็น ท่านก็จะเข้าใจนะครับว่า channel เราไม่ได้หลอกลวงใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าเราแนะนำให้ท่านทำกำไรได้ด้วยตัวท่านเองก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฟังใครหรืออย่าไปเชื่อใครใดๆนอกจากเชื่อใจท่านเองพอหลังจากที่ฟังเราดูเราแล้ว เราก็จะค่อยๆมันก็จะค่อยๆซึมซับวิธีการต้องทำกำไรให้กับตัวท่านเองได้ทำได้ในที่สุดขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็ถูกหวยในวันนี้ถูกลอตเตอรี่ในวันนี้ถ้าเกิดท่านซื้อนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.